กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Cave Dweller กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคชแวบเรามาเริ่มกันเลยฮะ แต่ผมบอกเลยนะผมไม่ไปตัวเปล่าแน่นอน <laughs> ผมใส่ของจัดเต็มไปนะ <laughs> ผมไม่ชอบ add-on แนวนี้เลย อุ้ย บอกตามตรงผมไม่ชอบ add-on แนวนี้เลยฮะ ดังนั้นผมขอใส่ของจัดเต็มแล้วกันนะฮะ คือ ถ้าเราอยู่บนบกอะ พวกเนี้ยจะไม่น่ากลัวเลยฮะ เพราะว่า อุ้ย อะไรวะ เมื่อกี้นี่มันได้ยินเสียงได้ยินเสียงทุบมันซ้อนกันอะ โอ้ยไม่ชอบแอดออนแนวนี้เลยอะ ทำไมต้องออกมาบ่อยด้วยเนี่ย ขนาดใส่ของจัดเต็มยังรู้สึกว่ากลัวอยู่เลย ขอร้องเถอะอย่าออกมาบ่อยนะแนวเนี้ย ไม่ไหว คือปกติอะ ปกติผมเป็นคนไม่ชอบลงเหมืองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ แล้วมันเจอแอดออนแบบนี้บ่อยๆโอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเซ็งอะ ดูดิคือแบบบรรยากาศปกติมันยังไม่หลอนพอเหรอ คือธรรมดา ผมว่าเล่นธรรมดาก็ หลอนแล้วนะ มาเล่นแนวนี้อีกก็โอ้ อารมณ์แบบยังหลอนไม่พอเหรอ เฮ้ยไม่ชอบเลยบรรยากาศ คือปกติอะถ้าผมเล่นปกติเลยนะ เวลา คือปกติเวลาผมเล่นอะ ผมจะลงมากับเพื่อนตลอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ดูดิ โอ้ คือเล่นเดิมๆไม่น่ากลัวพอเหรอผมไม่เข้าใจ เออเฮ้ยไม่ต้องไปไหนแล้วมั้ง เสียงมันก็บิ้วเหลือเกิน โอ้ บ้าบอ เฮ้ย เฮ้ยหายตัวด้วย เสียวสันหลังวาบ อุ้ยแล้วเวลามันโผล่มามันดับไฟแล้วด้วยนะเนี่ย เฮ้ย ชวบเอาเป็นว่าผมพอแล้วนะครับผมคือที่เล่นไปเมื่อกี้เนี้ย คือมันเหมือนมาป่วนประสาทเราอะ ก็คือมันจะแบบมาแอบมองเราหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเผลอๆอะมันจะมาตีเราจากข้างหลังนะฮะ ก็ระวังกันด้วย คือหลักๆอะมันมันจะอยู่แค่ในเหมืองนะถ้าเราขึ้นมาแบบเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอก็แต่ว่าไม่ค่อยเจอก็ไม่เชิงอะคือไม่เจอเลยดีกว่า มันอยู่แค่ในเหมืองหรือพื้นที่ลึกๆเท่านั้นนะฮะ คือผมรู้สึกว่าแบบผมไม่ค่อยถูกกับแอดออนแนวนี้สักเท่าไหร่อ่ะผม ไม่ไหวจริงๆแล้วก็นี่เป็นพวกบล็อกที่เขาเพิ่มเข้ามาในเกมนี้นะครับผมในแอดออน เป็นบล็อกที่เขาเพิ่มเข้ามาในแอดออนนี้ฮะ หน้าตาก็จะแปลกๆหน่อยจริงๆบล็อกพวกนี้เราสามารถเจอได้ในถ้ำอะคล้ายๆแบบ คือถ้าใครเคยขุดเจอ amethyst อะมันจะเป็นแบบโพรง amethyst ใช่ไหมฮะ ถ้าเราลงไปลึกอะเราก็จะเจอโพรงที่เป็นของไอ้นี่ฮะ Dweller เนี่ยแหละ ก็คือเราก็จะเจอโพรงแบบเนี้ยหน้าตาน่ากลัวหลอนๆอย่างเงี้ย คือเราก็จะเจอได้จากในถ้ำลึกๆเหมือนกัน นี่ฮะก็มีพวกหินงอกหินย้อยมีพวกโครงกระดูก อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขอลองไอ้นี่หน่อยนะปิด game mode แล้วอยากรู้ว่าเราสามารถทุบบล็อกได้ไหม เออขอเอาพั่วหน่อยแล้วกันพั่ว โอเค แล้วก็ปิด game mode แล้วก็ลองทุบดู เออทุบไม่ได้นะฮะแล้วถ้าทุบด้วยมือเปล่าล่ะ อ๋อไม่ได้นะฮะทุบทุบเก็บมาแต่งบ้านไม่ได้นะแล้วโครงกระดูกล่ะ เออ เอ๊ะ ได้มาเป็นหัว skeleton กับกระดูกนะฮะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอลองทุบดูหน่อย โอ้ โอ้ได้มาเป็นหัว skeleton จริงด้วยฮะ โอ้ ประมาณนี้ครับ อ่าก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูพวกม็อบกันแล้วกัน ม็อบ add-on ตัวนี้มีน้อยมากแต่ เอาจริงๆผมต้องยอมรับว่ามันหลอนจริงนะเวลาลงเหมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ม็อดมีแค่สองตัวฮะก็คือเป็นผีเสื้อกลางคืน นี่ผีเสื้อ ไอ้ผีเสื้อเนี่ย น่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะ คือสมมุติเราเราลงถ้ำใช่ไหม เออจะว่ายังไงดีเดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างแป๊บอ่ะนี่นี่นี่ สมมุติว่าเราลงถ้ำ นี่ไอ้ผีเสื้อตัวเนี้ยมันจะเกาะอยู่ในแถวแบบ กำแพงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แต่ความน่ากลัวคือเวลาเรามองจากที่มันตอนมันเกาะกำแพงอะ มองตอนมันเกาะกำแพงมันเหมือนหน้า Dweller เลยฮะคือหลอนมาก ถ้าเราแบบจังหวะหันไปโบ๊ะพักก็คือแบบ ตกใจได้เหมือนกันนะไอ้ผีเสื้อเนี่ย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ Cave Dweller ฮะ แอดออนตัวนี้มีม็อบน้อยมากแต่ก็น่ากลัว มากเหมือนกันเวลาเราลงเหมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย มันโผล่มาแบบป่วนประสาทเราเป็นระยะระยะเลยฮะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาแบบชัดๆแล้วก็ สู้ให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเซฟจุดเกิดไว้ตรงนี้แหละ จะได้สู้ให้ดู นี่หน้าตามัน เลือดเยอะพอสมควรเลยฮะอุ๊ยหายไปแล้ว เออคือมันหายไป มันหายไปไหน เออ เสียงมันยังอยู่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงยังอยู่นะ แต่ตัวหาย คือบางทีมันหายเพื่อแอบดูเราอะ แล้วพอเราเผลอปุ๊บมันก็จะจ้วงเราตอนเราเผลอแต่แหละฮะ ตู้มันเลย อืม เฮ้ยถึกถึกมาก เออ อ้าว ซอมบี้มันหลอยเราทีเผลอ ดูดิโมเดลก็ คือเอาจริงๆหลอนอยู่นะ แล้วเออถ้าสมมุติว่าตอนเราอยู่ในถ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไปเจอมันในถ้ำอ่ะอุ๊ยฆ่าได้แล้ว นี่ครับ ก็จะได้เป็นหัวไว้แบบประดับว่าเฮ้ยเราฆ่า Dweller ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาลงมาดูในถ้ำนะฮะ จะให้ดูว่าเนี่ยไอ้บล็อกเดียวแบบเนี้ยกันไม่ได้นะฮะ ถ้าเป็น add-on ตัวอื่นอะบล็อกเดียวอะเวลาม็อบมันเดินมามันจะติดใช่ไหมฮะ แต่ add-on ตัวนี้ไม่ติดนะมันคานมุดบล็อกเดียวมาได้เลยฮะ น่ากลัวจัด เออเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันคานมาได้นะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยมันคานบล็อกเดียวมาได้นะ อ่า เนี่ยหลอนป่ะ คือลองนึกสภาพไปเจอมันในถ้ำดูดิ คือบล็อกเดียวเอาไม่อยู่อ่ะบล็อกเดียวมัน ตามมาได้แล้วมันหายไปแล้ว เนี่ยมันจะโผล่มาอย่างเงี้ยคือแบบ โอ้โหอยู่ไม่เป็นสุขอะบอกเลยคือใครต้องการแบบ คือถ้าเล่นเดิมๆมันรู้สึกแบบไม่ท้าทายหรือหลอนไม่พอก็ แอดออนตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะคือใช้ได้เลยอะ ถ้าใครต้องการความน่ากลัว แต่ผมไม่ต้องการ <laughs> โอเคครับผมสำหรับ Add-on Cave DWELLER ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย